โอ้ นี่นะคะ มันดูแบบ Crater of the Moon นะคะ พินตี้ พ่อ AJ สนุกไหมครับ สนุกครับ แต่ว่าจะบ่นเจ็บเท้า ด้านนู้นมันเป็นขาวๆนี่ ใช่ไหม Snow cone
If I saw that there was lava in the hole, I would have been terrified.
หืม
This one in darkness at all.
ไม่ดู ดูสิโอ้อันนี้เราอยู่ ที่ไหนครับเจ Crater of the Moon พี่ตีกับพ่ออยู่นู่น ตามมา เหมือนฝนจะตกเนาะ ตกไหม ตกไหมครับ ไป ติดตาบอดเหรอ